มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกชี้แจงชัด หลังโดนเอี่ยวดราม่าผู้ป่วยมะเร็งเต้านม วันที่ 17 สิงหาคม 2568 จากกรณีหญิงสาวชื่อว่าบิว ซึ่งป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่ 3 ได้เปิดรับบริจาคเงินเพื่อรักษาตัวเอง และได้รับเงินช่วยเหลือจากคนไทยกว่า 1,600,000 บาทในชั่วข้ามคืน ก่อนจะเกิดกระแสดราม่าเกี่ยวกับความไม่โปร่งใสของยอดเงินบริจาค ต่อมานะคะ โรงพยาบาล มหาวิทยาลัยนเรศวร ประกาศชี้แจงกรณีมีผู้ใช้ Facebook โพสต์ภาพ และข้อความการรักษาตัวที่โรงพยาบาล และขอรับบริจาคเงิน ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนเข้าใจข้อเท็จจริง เรื่องการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลตามสิทธิที่ถูกต้อง จึงเรียนชี้แจงดังนี้ ทางโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร ได้ตรวจสอบและพบว่าผู้ป่วยรายดังกล่าวได้เข้ารับการรักษา และได้รับยาตามแนวทางมาตรฐานเป็นไปตามสิทธิการรักษาของผู้ป่วย โดยไม่ได้มีการเรียกเก็บค่ายาค่ารักษาที่เบิกได้ ตามเกณฑ์ข้อบ่งชี้การเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลของผู้ป่วยรายดังกล่าว ล่าสุดนะคะ โรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกในเครือของ BDMS ระบุว่า แม้ว่าโรงพยาบาลจะไม่ได้ให้บริการรักษาผู้ป่วยสิทธิประกันสังคมโดยตรง แต่เรายินดีให้ความร่วมมือกับภาครัฐ ตามข้อตกลงระหว่างโรงพยาบาล หากมีการส่งตัวผู้ป่วยมาเพื่อตรวจวินิจฉัยหรือการรักษา โรงพยาบาลสามารถให้บริการตามขั้นตอนที่ภาครัฐกำหนด และดำเนินการเบิกค่าใช้จ่ายจากภาครัฐโดยไม่เรียกค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจากผู้ป่วย ทั้งนี้ยกเว้นกรณีผู้ป่วยต้องร้องขอรับบริการตรวจเพิ่มเติม นอกเหนือจากสิทธิที่ภาครัฐครอบคลุม ซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ